อยู่แถวนี้ แถวหิน แต่อีกตัวไม่รู้อยู่ไหนนะอีกตัวในกล่องปะ
นั่นไงนี่วิ่งอยู่วิ่งอยู่นั่นนั่นนั่นเห็นไหม
ผมไม่เห็นเลย ได้ยิง
ไหนพี่
เจอแล้ว
น็อกน็อกเหลืออีกนะเหลืออีกนะ
สวย สวยตัว มันดึงกันแล้วนี่หว่าแสดงว่าอยู่แถวนี้แหละ
ระวังนะครับระวังนะเหลืออีกตัว
Need a gun.
อ้อมเขาหรือเปล่าพี่ อาจจะอ้อมเขา
นี่เพื่อนซ้ำนะนี่เพื่อนซ้ำ
ตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ
อ้าวมันมันไปไหนอีกตัววะ
น่าจะอยู่บนเขาหรือเปล่า
เออ
ระวังบ้านเล็กๆนะเพื่อน
Enemy location confirmed.
โอเคโอเคโอ้ย
ระวังบ้านเล็ก
เฮ้ยไม่เห็นมันทิ้งไปตัวนะ
โกดังโกดังเพื่อนโกดังโกดังเพื่อน โกดังนอกวงโกดังนอกวง
โอเคโกดังสามใช่ไหม
ใช่ใช่ยิงมาแล้วเนี่ย
มันอยู่โกดังตรงไหนหลัง
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่บ้านบ้านบ้าน บ้านมาร์คฟ้าเห็นไหม
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
หน้าต่างซ้ายชั้นสอง
ชั้นสอง
นี่ตรงนี่
Enemy location confirmed.
อ่าโอเคโอเค
นอกวงมัน ไม่น่าใช่
ผมเห็นด้านบนเมื่อกี้
น่าตัวสุดท้ายนะตัวสุดท้ายแล้วนะ
ชาร์จตกนะ ใช่ตัวท้าย
เอาไหมพร้อมไหม
ถ้าไปต้องต้องไปอะเพื่อน
ใช่พี่ไป
ไม่ก็เข้าวงไม่ก็เข้าวง
อืมงั้นเข้าวงดีกว่าไปไปไป
ช่างมันไปเลย
น็อกหรือเปล่าเนี่ยน็อกวงหรือเปล่า
ยังยังยังไม่นับ
เราเข้าวงก่อนไหมวงเจ็บนะ
เข้ามาเลยครับวงวงมาแล้ว
วงเจ็บนะ มาเอ็มเอ็มเข้าวงเอ็ม ปล่อยเลยปล่อยเลยไอเนี้ย มันไม่เข้าวงละ มันแยกกันเล่นน่ะ
ไปก่อบ้านคู่ก่อนได้นะบ้านคู่
ได้ครับได้ได้ได้ อาร์เอ็ม เดี๋ยวพี่เอาอีกคันหนึ่ง
เดี๋ยวจะไปเล่นตรงนี้ก็ได้เนี่ยถ้าไม่มีคนอ่ะตรงนี้สวยตรงมาร์คผม
ได้ครับได้ได้ได้
ก็ส่องส่องค่อยๆเข้าไปส่องไป
เฮ้ยมีรถมา
ตรงไหนฮะ
มีเสียงรถตามเพื่อนมาเมื่อกี้ใช่ไหม เฮ้ยหลอนหูหรือเปล่าเนี่ย ฝั่งไอ้
ไม่น่าใช่นะ
ฝั่งบ้านตมอ่ะได้ยินเสียงไหม โอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าวงไปเลยดีกว่า
อืม ไม่นะผมไม่ได้ยิน
ได้เพื่อนได้เข้าวงไปเลยก็ได้ อ้าวใครขับชนบอทอ่ะ <laughs>
วงเปลี่ยนนะวงเปลี่ยนไปเลย
โอเคงั้นเข้าวงต่อเลยครับ
ผมทิมสามหลังเมืองน้ำนี่นะ
ได้ครับได้ได้
มีก็เอากันนะ
แอะ
ตอนนี้เงียบ
แอะแอะ airdrop กลางน้ำเพื่อน อยู่เนี้ยใกล้ๆเลย ใครจะเอาอ่ะ
อย่าเอาเลย
อันตรายอยู่นะเพื่อนเพราะว่าไม่รู้จะมีคนเห็นหรือเปล่าไง
เพื่อนมามามาโหลดมาผม
เดี๋ยวเข้าวงเลยนะเผื่อมีเอ้ยเอ้ย
รถผมรถผม
เฮียบอท
เหมือนบ้านนี้จะไม่มีนะบ้านระเบียงอ่ะไปไปไปเล่นสักคนอ่ะ มาผม มาส้มอ่ะ ไปไปชนเลย
ก็ ยิงขึ้นจัด ขึ้นหอดีไหม จะร่วงหรือเปล่า
หอนั้นล่วงง่ายสุดแล้วเพราะว่าคนเห็นกันทั่วเลยนะ
ลองลองก่อนลอง
ได้ได้ได้ ส่องหาแป๊บเผื่อมีคนแถวนี้
ไอตัวนั้นน่าจะยังไม่มีคนตายวงน่าจะขี่รถเข้าวง
ผมเห็นหมวกสาม หมวกสามครับแต่ยังไม่ได้
อ่าเดี๋ยวไปเอาครับ
บ้านมาร์คผมบ้านมาร์คผม
เฮ้ยมีเสียงรถบนเขา
Enemy location confirmed.
มาร์คฟ้ามาร์คฟ้า
โอเค
มาอีกแล้วมึงมาให้กูพักกันเลย
ตรงเราเราโซนไว้ดี
ใช่เพื่อนพอเล่นได้เนาะ
ชั้นสองนะบ้าน หมวกสาม
โอเคครับ
ไม่พี่อยู่ตรงเนี้ยสองตัว
ไปรถอีกเพื่อนเพื่อน
รถมาขวา มันจะชน
โอ้ไกลๆก็มีตัวหนึ่ง ตรงเนี้ยสองตัว
มันไปทิ่มบ้านเบอร์สี่ครับ
วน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 
มันหนีจากบนเขามานะ อยู่บนเขา โอ้ผมปิงว่ะ วงหนีแหละ
มี เอ ดับเบิลยู นะครับ
อ่าเอาเลยครับ
A กับ เอ ดับเบิลยู กับบวกสามเหลือ
เฮ้ยพี่วาร์ปว่ะเฮ้ยเอ้ย
น็อกน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง เพื่อต้องต้องต้องไปแล้วต้องชิดแล้ว
ไปไปไปขึ้นเลยขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย
เราต้องตีเข้าทางนั้น ไปไปชิดหน้าเนินแล้วชิดหน้าเนินเลยผมตาม ผมอ้อมหลัง
เป็นคนอยู่
มีเสียงรถนะเขาเดิมอะ
ไปชิดหน้าเนินแล้วตีเลยเพื่อน เราต้องรีบเคลียร์
ขี่รถหนีหรือเปล่า
หมด
มันวิ่งอยู่วิ่งอยู่บ้านนั้นน่ะบ้านกะเพราอ่ะ
บ้านตะเภาใช่ไหมโอเค
นี่นี่นี่ เนินเนินเลยเนินเลยเพื่อนเห็นไหม โดน สองเม็ด ยิงยากว่ะ
เห็นสองตัวนะอีกตัวนึงอยู่ด้านหน้าหลุมอะ
เข้าวงครับเข้าวงเข้าวงเข้าวงวงมาแล้ว
ไปไปเข้าวงไปเลยเข้าวงไปเลยเข้าวงไปเลย
สวย ผมไปดักหน้ามันนะ
ผมไปด้วยพี่ไม่มีรถ เออ
ได้ได้ได้ ไปไปไปเข้าวงครับเข้าวง อุ้ยเอ็มเอ็มเข้าไปเลย
โอ้โห
ขวามี
มันวิ่งฟรีๆเลยเพื่อนมาอยู่เดินนะ
โอเค
เอ็มขับเลยเอ็มเอ็มขับเลย
เดินมาผมอะ
ได้เพื่อนได้ได้
ไปไปไปก่อนด้วย
อ่าเข้าวงไปก่อนนะ
ผมกระตุกกระตุกเลยดิ มีรถมีคนด้านซ้ายมือด้านหน้า ซ้ายมือตรงเขา
ได้ได้ได้
เล่นไหนดีอะพี่
เอาตีเข่าเลยก็ได้
เขานี้ก็ได้นะเพื่อน เพื่อนออกออกไปหลังเขาก่อนเพื่อนเนี่ยมาร์คผมอะไปเคลียร์หลังเขาก่อนแล้วค่อยลงมาเล่นหลุม
อ่า ขึ้นส้มไปเลย
เพื่อนต้องขึ้นไปเคลียร์หลังก่อนถึงจะเล่นหลุมได้อะ ถ้าหลังไม่มีก็เล่นหลุมได้ เนี่ยหลุมจันอะ
ความยากแป๊บ
รอวงบีบแล้วค่อยเล่น
พี่มันตัวหนึ่งอ่ะมันนั่งอยู่ตรงแถวตรงนู้นอ่ะ
เพื่อนต้องเคลียร์นะไม่เคลียร์โดนโดนฟรีนะไม่มีที่เล่นนะตอนนี้
ไม่พี่เล่นไปเลยเดี๋ยวผมไปเอง
ตรงกลางมันโล่งไง ไอ้ตรงนี้มันคืออะไรครับเนี่ย มาร์คผมอะ มันเป็นเนินปะ เดินเคลียร์แล้ว เคลียร์เสร็จได้เลยนะ
ยิงใช่ตัวหรือเปล่าไม่ยิงเราเลยเมื่อกี้
เหลือ เพื่อนเพื่อนไปซูมไปตรงศพผมดิเหมือนจะเห็นเห็นคนวิ่งอยู่ตรงศพผมแถวศพผม นั่นนะ มันขับรถมาขับรถมา สวย
ทำไมไม่ร่วงวะเนี่ย
มาเพื่อนมันมันชิดเนินนั่นนะ
ตรงนี้
เพื่อนลงเลยลงเลย
เอ้ยน่าน่าจะไม่มีมั้ง
น่าน่าจะตี้เดียวแล้วป่ะ สี่สี่ป่ะหรือไง
ใช่ครับ
น่าจะมีเสียงตรงนี้
เพื่อนออกขวาได้นะไม่จำเป็นต้องไปปะทะมันนะมันมันนอกวงไม่ใช่เหรอ
มามาขึ้นรถเลย
ในวงในวงมันอยู่ในวง
มันน็อกวงหนึ่งน่าน่าวิ่งอยู่เพื่อนเห็นไหมตรงโกดังโกดังโกดัง น่าขับรถมานะวิ่งตัวหนึ่งวิ่งตัวหนึ่ง
เฮ้ย
มันขับรถไล่ชนนะระวังนะ
เพื่อนเพื่อนเข้าวงเข้าวงเข้าวง ไอเฮียวิ่งจู๊ขึ้นมา
ไอ้เหี้ยมึงเกินไปหลบ น็อกน็อก
ล็อกแล้วระวังรถระวังรถ
อ่ะ
เอาชุบผมด้วยเหรอ
ลืมลืมไงว่ามี ตัวจีแบบนานไปหน่อย
ตัวเดียวเองเพื่อนเหลือตัวเดียวเอง
หน้าตัวที่เรายิงเหรอ
ผมน่าจะไม่รอดว่ะ
ไม่เป็นไรเพื่อนลงมาดึงอันดับช่วยกัน
ไม่ใช่ผมหมายถึงว่าผมน่าจะตายวง
อืมโอเคครับ
โอ้ปิงแปดร้อย ว่าอยู่ยิงมันไม่ล้ม เมื่อกี้ตัวด้านหน้าหรือเปล่าเห็นมันวิ่งอยู่
เรียบร้อยแล้วตาย
น่าน่าจะเป็นดักต้นไม้อะเพื่อนเพราะแม่งไม่มีที่
ผมยิงในวงอยู่นะ
มันอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งเพื่อน
หลบแล้วอะ อ๋อ
แล้วก็ตรงนี้ตัวหนึ่ง
อืม
เห็นไหมดูมาร์คผมเลย
ซ้ายมีซ้ายมียิงเจ็บมากเพื่อนหลังเนินอะ โอเคโว้ ไอ้เหี้ย <laughs> อะไรวะ โอ้ย